456 Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Star New เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย G2G 51 เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะทุน 10,000นะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ด200เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 10,000ลุยครับผม ก็มาเล่นเกมอันไม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีย่ำเซาเนาะครับเนาะ อ่ะครับผมก็มาอยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับผมนะช่วงนี้ก็เล่นแต่ทางค่าย G2G นะครับผมนะระบบมันเสถียรดีนะครับ มาอยู่กับแม่ยิงคนป่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมนะ <laughs> เอฟก็สิครับผมสวย ปักเข้าไปนะครับเอาละครับผมเริ่มดุดันแล้วนะครับจังหวะนี้มาก็เอฟก็สิครับผมบอกแล้วนะครับดุดันไม่เกรงใจใครก็เอฟก็สิครับผมเอาที่เราบักเข้าไปเลยครับผมมีต่อมีเตรียมเลยเอาล่างเขียวก็เอฟก็สิครับผมดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมนะเน้นๆเลยนะครับบังนี้เอาบังนี้ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ กับข้าวครับกับข้าวเลยนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยขี้มูกตันดังครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเอฟก็สิครับผมบอกแล้วนะครับดุดันไม่เกรงใจใครก็เรียบร้อยอีกซะแล้วนะครับผมนะรางวัลเบิ่มๆนะครับซูเปอร์หวานเจี๊ยบนะครับผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวจังไหนนะครับผมนะเดี๋ยว stream ไลฟ์สดนะครับจัดกิจกรรมให้แล้วกันเนาะก็ช่วงนี้นะครับผมนะก็ เดี๋ยวให้ร่างกายก็หายดีก่อนนะครับ ครับผมเปิดแรกแหกหมันนะครับจบไปที่400เท่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะเกือบแสนพี่น้องเอ้ยเปิดแรกนะครับมาใส่ต่ออีก 10,000 ไป กึดกาดกึดกาดอยู่นี่แหละครับผม บอกแล้วนะครับแม่ยิงคนป่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมนะของแท้ของแท้นี่ครับ <laughs> จะกระเยียงของแท้ของแท้อย่างเดียวเลยนะครับผม ใส่มีต่อมีเตียนไม่เอ่ย แพ้เอาละครับผมดุดันดุดันดุดันโอ้ยหน้าม่วงหน้าสิมาเนาะ ใส่ไว้แตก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 โอ้ยขาดคิ้วพี่น้องเอ้ย เอาดุดันในค่อยเนี่ยนะครับผมนะ ท่วงหลายก็สิบดุดันในบาทที่นี่ จากดุดันก็จะกลายเป็นเงียบกิ๊บในบาทที่นี่ เอาละครับผมคูณ12ล้อเต็มเคียงนี่ไหม เฮ้ยฟรีเกมในฟรีเกมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยฮึบฮับฮึบ Scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นมันบวกนะครับผม scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้น ลงมาอึบ เอาอย่างได้หลุดตัวอยู่นะครับผมนะ เอาละครับผมจังหวะหัวใจเต้นตุ๊บๆนะครับตกมาตุ๊บๆสวยอย่างนั้นไปตัวอยู่ครับพี่น้องเอ้ยหัวใจเต้นตุ๊บๆอีกรอบนะครับตกลงมาตุ๊บๆเอาเรียบร้อยครับผมสวยงาม แตกบังไงพร้อมนะครับผมเอาบังนี่กำลังวันก้อนตัวนะครับสวย เอา free game ใน free game ก็มานะครับผมนะได้เพิ่มมาอีก10 spin นะครับ เอาละครับผมคูณ16ก็รอเตรียมเคียงนะครับผมนะเตรียมดุดันไม่เกรงใจใครได้เลยนะครับผม <laughs> เอาบางนี่กำลังวันก้อนตัวนะครับ เสียงกันยังบ่ทันได้เศร้าเหียบนะครับพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ปีเก่าก็เหียบคือเก่านะครับเฮ้ยอีกรอบอีกรอบ อึ๊บเฮ้ยบักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย จังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บๆอีกแล้วนะครับผมทุบทุบทุบ <laughs> ทุบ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  รางวัลก้อนตัวนะครับผม เฮ้ยมันคือบ่แตกขึ้นยังไงไม่เรียกวะไม่เรียกนี่ แตกเข้าเดียวไม่ฟาดไป400เท่าไหมบอกแล้วนะครับ ดุดันไม่เกรงใจเอ้าหน้าไอ้หน้าท้องแตกก็เตะก็สิครับผมเอาเริ่มดุดันแล้วครับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆมาแล้วนะครับเอ้าบางนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าว เนี่ยครับผมบางใหญ่มาแล้วนะครับผมนะ เกิดบักเข้าไปนะครับผมเอาหน้าแดงเนียนๆพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยซะแล้วนะครับผมนะคูณหลายประเดี๋ยวมันที่เหลือมียังนะครับผมเอ้าเมกะไปหนึ่งที โอ้ยเบาไรโอ้ย ว่าไว้หลายนะครับผมนะสมองล้วนเบิดแล้วนะครับผมบักเข้าไปนะครับดุดันไม่เกรงใจใคร บักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย เรียบร้อยนะครับผมที่เหลือมียังนะครับผมสกิดก็แตกนะครับ ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าว <coughs> โอ้ย เอา ไอ้ก็สกับผมโอ้ยสกิดก็แตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยคุณหลายประดีนะครับผมนะ เอาบางนี่กำลังวันก้อนตัวนะครับผม อุ้ยดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมนะยุดใหม่ของเทียตัวนี้ไหม <coughs> ยุมา <laughs> ยุดใหม่ก็ต้องดุดันไม่เกรงใจใครจังสีจังสีในเมียนะครับผมนะ บักเข้าไปมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย อาคูณ38รอเตรียมเคียง ใส่งานเนี่ยเด้อใส่งานเนี่ยเด้อ บ่แม่นตั้งโซซื้อๆโอ้ยตั้งโซซื้อๆครับพี่น้องเอ้ย ครับผมเปิดที่2จบไปที่ 77,000 ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันแม่ยิงโคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะทุน 10,000นะครับก็จบไป 150,000แบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับดุดันไม่เกรงใจช่องไหนนะครับผมนะ <laughs> ไปหาเหรียญแนวใหม่ครับผมไป